ไอ้อนุทินเนี่ยมันเป็นรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยนะเป็นรัฐบาลแล้วทำไมช่วงนั้นเนี่ยถึงไม่ติดเล่านะแต่คนที่ติดเนี่ยกูก็แปลกใจ เออแปลกใจคูณสองทำไมถึงแปลกใจคูณสองอย่าลืมนะช่วงนั้นนะ เอ่อ คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้ลงเล่นการเมืองแต่แต่แต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยนะก็มีรู้สึกว่า ได้มาเป็นหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์แล้วนะถ้าตายุจำไม่ผิดแต่ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยเพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ ก็ลงพื้นที่ในฐานะนะในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็พื้นที่เดิมของคนภาคใต้พื้นที่เดิมของประชาธิปัตย์วันนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็ลงพื้นที่หาดใหญ่นะ ลงพื้นที่ไปหาดใหญ่กับถ้าจะยุจำไม่ผิดนะในกลุ่มก๊วนของคนเดิมๆเขาในกลุ่มเดิมๆเขาอะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ คุณสกลพัทยกุลอะไรสักอย่างเนี่ย นะในชุดนี้ที่เขาไปเดินเคยไปเดินหาเสียงคู่กันมาเขาก็ลงพื้นที่หาดใหญ่นะ แล้วคิดดูดิพอผลโพลของนิด้าออกมาคุณอภิสิทธิ์เนี่ย นะติดในผลโพลวันนั้นเนี่ยยุ้ยถามว่า พอติดปุ๊บเนี่ย ถามว่ามันก็แปลกใจไหมมันก็แปลกใจส่วนหนึ่งนะแปลกใจส่วนหนึ่งตรงที่ว่าเอาก็ตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นนายกและคุณอภิสิทธิ์เนี่ยหายจากการเมืองไปก็นานเหมือนกันนะคะไปทำอย่างไรอย่างอื่นแต่ นะก็ไม่แปลกใจอยู่นิดนึงก็ตรงที่ว่าพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยมันเดิมๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นคนของคนประชาธิปัตย์ นะแล้วประชาธิปัตย์เนี่ยคนคอการเมืองก็จะรู้ประชาธิปัตย์เนี่ยสสส่วนใหญ่จะเป็นคนของภาคใต้ นะแล้วสสส่วนใหญ่ของเพื่อไทยเนี่ยหรือไทยรักไทยมาเนี่ยหรือพรรคประชาชนมาตั้งแต่ในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรฮะภาคเหนือ ภาคอีสานนะภาคใต้เนี่ยน้อยมาก บอกให้เลยส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยนะสสส่วนใหญ่เขาอะไรคะจะเป็นภาคใต้ส่วนเหนือเนี่ยก็น้อยบอกให้เลยประชาธิปัตย์อ่ะ ส่วนภาคอีสานเนี่ยนะก็ไม่เยอะ จะเป็นแค่ภาคตะวันออกกับภาคใต้เท่านั้นเองนะส่วนภาคตะวันออกเนี่ยนะคะก็จะเป็นอะไรที่ผสมผสานเอาและคิดดูนะคะ ยุ้ยถึงบอกไงคะว่าผลโพลของนิด้าออกมา ประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เสือกมาดำเสือกมาเอ่อนำโด่งเสือกมาเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ อ้าวแล้วคนที่มันเป็น อ่า นายกรัฐมนตรีอนุทินน่ะทำไมมึงไม่ติดอันดับหนึ่งกูถามมึงหน่อย ไอ้ตรงนี้แหละที่ที่โคตรแปลกใจอ่ะถูกป่ะเราก็คิดว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าผลโพลของนะสื่อไหนก็แล้วแต่สำนักไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเข้าไปทำนะหน้าอภิ อนุทินเนี่ยน่าจะได้มาเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าภูมิใจไทยเนี่ยน่าจะเข้าวินหรือเปล่ากลับกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่งก็ไม่ติดเหมือนกันน่ะ เพราะนั้นเนี่ยถามว่าเพื่อไทยกับอาจารย์เชนไม่ติดเนี่ยแปลกปะล่ะคะพี่น้อง เออแปลกปะล่ะเออเอาดิจะแปลกปะล่ะ หนักเข้าไปอีกนะบอกให้ไอคนที่เป็นรัฐบาลช่วงนั้นน่ะไปช่วยน้ำท่วมอ่ะก็ยังไม่ติดแล้ววันนั้นน่ะจำได้ไหมที่หาดใหญ่อ่ะแล้วไม่พรรคกล้าทำอ่ะ คุณธรรมนัสอ่ะ ลงไปสั่งการฝนตกเห็นป่ะเป็นภาพออกมาเนี่ยยังมีภาพไปว่าทหารเลยอ่ะเห็นป่ะเฮ้ยพูดจาดีๆหน่อยนะเห็นป่ะไปออก acting ออก action ว่ากูเนี่ยเข้าข้างประชาชนต้องพูดจากับประชาชนดีๆนะเห็นป่ะเอ่ออะไรนะไปนั่งอยู่บนรถใหญ่ๆอ่ะฝนก็ตกนั่งบัญชาการด้วยตัวเองสั่งนู่นสั่งนี่เอาคอของมาลงนะทหารต้องลงตามจุดแล้วก็ไปจัดระบบเห็นป่ะบรรดาเหล่าบรรดากู้ภัยทั้งหลายคุณธรรมนัสอ่ะวันนั้นอ่ะพรรคกล้าทำเห็นเปล่า ไปลงไปวางสั่งระบบไว้โหเป็นเป็นอย่างนั้นเลยและตัวเองก็เป็นรองนายกด้วยไอ้ไปคุณธรรมนัสกับพรรคกล้าทำไม่ติดเล่าไม่ติดโผนิด้าบ้างล่ะเออ เห็นเปล่าแล้วคิดดูดิอนุทินวันนั้นเนี่ยนะก็ลงพื้นที่ไม่ใช่เหรอนะครั้งแรกอะเดินเข้าไปในศูนย์พักพิงอะที่ประชาชนด่าน่ะเออก็ยังลงพื้นที่ไม่ใช่เหรอในฐานะนายกอะตอนนั้นน่ะนะที่หาดใหญ่อะแล้วแต่ตอนนั้นก็ช่วงเดินเลาะๆไปรอบที่สองไม่กล้าเข้าไปเพราะวันนั้นประชาชนด่าซะเช็ดเลยเห็นไหมแต่ก็ยังไปเห็นปะล่ะเห็นไหมแล้วก็ยังมีการเดินไปเดินลุยน้ำนะไปแจกข้าวไปนั่งอยู่บนรถหลังไงเห็นปะแล้วมีประชาชนน่ะข้างหลังไปเอ่อไปตะโกนถามเอ้า เอ่อคุณอนุทินทำไมคุณไม่ลงมาเดินเราจะได้รู้ประชาชนก็เป็นยังไงลุยน้ำท่วมอ่ะคุณไปนั่งบนรถทหารทำไมเห็นป่ะเขาก็ยังลงนะนะแต่ลงไปไม่รู้เวลาเวลาเท่านั้นเองหรือเปล่าคำถามนะอ่ะกลับมาที่พรรคกล้าทำ อย่างคุณเอ่อพรรคกล้าทำเนี่ยนะคะ ประธานที่ปรึกษาพรรคเขาใครอ่ะ ประธานที่ปรึกษาเขาพรรคเขาก็คือคุณธรรมนัสไงเห็นไหมไปลงพื้นที่ออก action เยอะแยะมากมายโอ้โหนู่นนะเดินสายเห็นป่ะไปทั้งเหนือเห็นป่ะไปทั้งนู่นนี่นั่นมาประชุมครม.แล้วก็ต้องมาลงหาดใหญ่อีกมานั่งกินข้าวเห็นไหมเล่าเออไปนั่งอยู่บนรถใหญ่ไปเดินลุยน้ำฝนตกไปชี้นู่นชี้นี่ภาพออกมาเห็นไหม ทำเป็นชี้ชี้ซ้ายชี้ขวาชี้หน้าชี้หลังสั่งการทหารสั่งการอ่าพวกหน่วยนู่นหน่วยนี้นะนู่นนี่นั่นเอาข้าวของมารีบเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรีบเข้าไปเห็นปะล่ะแล้วทำไมผลโพลนิด้าออกมาทำไมธรรมนัสทำไมกล้าทำไม่ขึ้นแล้ว มึงจะไปโฟกัสอยู่ที่เพื่อไทยอย่างเดียวเพื่ออะไรคำถาม เออวันนั้นน่ะ แล้วเนี่ยทำไมไม่ไปโฟกัสที่คุณธรรมนัสอ่ะทำไมไม่ไปโฟกัสที่กล้าทำอ่ะ สื่อ ไปถามดิว่าเอ้าผลโพลออกมาคุณธรรมนัสก็ไม่โด่งนะพรรคกล้าทำก็ไม่มีไม่ติดโผ ทำไมคุณไม่แปลกใจอ่ะ ทำไมคุณไม่ตั้งคำถามอ่ะแต่มึงเสือกไปตั้งคำถามกับอาจารย์เชนอาจารย์เชนยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงนะยังไม่ได้เปิดตัว มาจากเพื่อไทยเลยอ่ะ เออแต่มึงไปแต่มึงไปถามอาจารย์เชนอ่ะ ในขณะเดียวกันถ้าอาจารย์เจนเพิ่งจะมาลงนะหลังจากที่มีการหลังจากที่น้ำท่วมหาดใหญ่ไปแล้วแต่ผลโพลออกมาว่าอาจารย์เชนนำโอ้ยตายแล้ว กูต้องไปเอาหัวหมูสักเก้าสิบเก้าหัว นะไปวางในกลางใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยป่ะ แปลกใจอ่ะพี่น้อง ถูกต้องไหมแปลกใจปะล่ะ เพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกไงคะว่าและอนุทินอ่ะแม่งก็ไม่ติด ทีแรกอ่ะยุยังคิดมานะอย่างที่บอกเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะนะว่า ถ้าใครไปเจาะหรือไปตั้งคำถามนะหรือไปเปิดผลโพล อนุทินมันน่าจะมาไหมนะเพราะมันอุตส่าห์นะตอนนั้นเนี่ยเป็นนายก นะฮะ เป็นนายกอยู่อ่ะถูกป่ะบริหารพื้นที่อยู่อ่ะเห็นป่ะและไอ้โฆษกของรัฐบาลช่วงนั้นสิริพงษ์อ่ะออกมานั่งพูดเจ้ยแจ้วรายวันโอ้อย่างนั้นอย่างนี้เห็นป่ะเนี่ยเดี๋ยวมีงบลงไปในพื้นที่นะผู้ประสบนะผู้ประสบภัยนะจังหวัดหาดใหญ่เอ้ยอำเภอหาดใหญ่นะจังหวัดสงขลาเท่านั้นเท่านี้เห็นป่ะเดี๋ยวมีรองโฆษกเดี๋ยวมีโฆษกนะเดี๋ยวก็ต้องออกมาบอกเดี๋ยวอนุทินจะลงพื้นที่หาดใหญ่ไปดูแลพี่น้องที่เกิดอุทกภัยในเวลานี้โอ้ยระดมที่จะพูดกันสรรหาที่จะมาบอกกันนะว่าอนุทินจะลงพื้นที่ไปช่วยพี่น้องหาดใหญ่อ่ะแล้วทำไมผลโพลไม่ติดล่ะ เออทำไมผลโพลไม่ติด นะอ้าวเดี๋ยวคนในพรรคกล้าทำเห็นป่ะก็จะต้องออกบอกแล้วว่าท่านธรรมนัสต้องลงพื้นที่แน่นอนเดี๋ยวคุณธรรมนัสก็ออกโพสต์อีกแล้วเดี๋ยวสื่อก็ออกช่วยคุณธรรมนัสเดี๋ยวสื่อก็ออกข่าวคุณธรรมนัสเดี๋ยวสื่อก็ออกภาพคุณธรรมนัสเห็นป่ะไปยืนสั่งการชี้โบชี้เบสั่งนู่นสั่งนี่ต้องเอาอย่างนั้นต้องช่วยกันอย่างนี้กับพี่น้องนะเดี๋ยวภายในนี้ต้องระดมช่วยเห็นไหมเข้าไปศูนย์พักพิงนะต้องเอาของเข้าไปอ้าวแล้วไม่ไม่ติดโผ นิด้าล่ะ ทำไม ทำไม ไม่ไปจ่อปากไอ้หนูบ้างดินะว่าทำไมถึงไม่ติดโผนิด้าที่หาดใหญ่ทั้งที่ตัวเองเนี่ยบริหาร ทั้งที่ตัวเองเนี่ยบริหารประเทศเวลานั้นเป็นนายกของประเทศไทยเวลานั้นไม่อะซื้อนะเอาไปถามคุณธรรมนัสบ้างสินะว่าตอนนั้นนะคุณเป็นรองนายกนะทำไมคุณพรรคคุณน่ะไม่ติด นะไม่ติดโผนิด้าเลย นะจะได้เอาคำตอบจากเขามาบ้างไม่ใช่ไม่แม่งเสือกไปถามแต่อาจารย์เจนในขณะที่อาจารย์เชนยังไม่ได้เข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทยยังไม่ได้เปิดตัวนะ ด็อกเตอร์ ยศชนัน นะวงศ์สวัสดิ์ มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีณเวลานั้นเลย แต่มึงถามแต่อาจารย์เชนคนเดียวแต่มึงไม่ไปถามคนอื่นเลยอันนี้เขาเรียกว่าสื่ออะไรวะ อ่ะพี่น้องเขาเรียกว่าสื่ออะไรดีคะนะฮะสื่อแม่งเสียมหรือเปล่าคะที่มึงไปตั้งที่มึงจงใจจะไปถามแต่อาจารย์เชนคนเดียวเนี่ย กูก็ชักสงสัยไอ้สื่อนี้เหมือนกันเออกูชักจะสงสัยอยู่เหมือนกันนะสื่ออะไรคะเนี่ยเอออันนี้เขาเรียกว่าสื่ออะไรดีคะเนี่ย ตั้งชื่อว่าสื่ออะไรดีคะ กูแม่งโคตรสงสัยจริงและสงสัยมานานแล้วว่ามึงเนี่ยหมายความว่ายังไงจะต้องไปถามแม่งแต่อาจารย์เจนอาจารย์เจนแม่งก็โคตรพระเอกเลยค่ะนะอาจารย์เจนแม่งก็โคตรสุภาพบุรุษเลยค่ะอาจารย์เจนแม่งก็โคตรแมนเลยค่ะ ตอบแม่งชนิดที่นะสื่อก็ไม่ได้หน้าหงายนะตอบแบบนิ่มๆนวลๆเลย นะตอบแบบแม่งโคตรคนมีสมองอ่ะ ตอบแบบคนที่นะมีวุฒิภาวะอ่ะตอบแบบอะไรคะแบบคนที่นะ เขาเรียกอะไร อืมไม่อยากพูดคำนี้ค่ะ